อ่าก็สวัสดีนะผม RockKiller นะครับ กลับมากับคลิปที่ สี่ กับไอ้ Biped เนี่ยโครงกระดูกเนี่ยนะครับ ไอ้คลิปที่ สาม นี่คลิปที่แล้วนี่พูดนานหน่อยครับ เกือบครึ่งชั่วโมงครับ คลิปนี้เอาไวๆเลยนะครับ จะให้มันหยิบกล่องขึ้นมาแล้วก็ปล่อยนะครับ มาลุยนะครับ ไปเสร็จแล้วก็เริ่มเลยนะครับ เริ่มจากเฟรมศูนย์อ่ะเราต้องการให้มันเป็นท่านี้ใช่ไหมครับ ก็ดับเบิลคลิกที่ต้นแขนขวา เพราะเราจะให้แขนขวาหยิบใช่ไหมครับ ก็ดับเบิลคลิกไปเสร็จแล้วกด set key นะครับ แล้วสักประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วกดไปที่แขนเนี่ย ยกให้มันมาคว้ากล่องนะครับ คว้ากล่องอย่างนี้ อืม มับ ประมาณนี้ ลากมาหน่อย ลงมานิดนึงครับ เสร็จ โอเคแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ลองมาดูตำแหน่ง อันนี้มันแปลกๆครับ มันทะลุโต๊ะนะครับ แบบ X-Men เลยนะครับ ไม่ใช่ก็ต้องถอยมา อย่างนี้ ฮึบ นี่ด้วยนะครับ อ่า อีกแล้วทับโต๊ะ ต้องเอาขึ้นมานะอย่างนี้ อ่า มับ อ่า ถึงจะหยิบได้อย่างนี้นะครับ โอเคแล้ว ทีนี้เฟรมนี้เนี่ย ก็ไม่มีอะไรแล้ว อันนี้ทะลุหน่อย ช่างมันนะครับ โอเค หยิบแล้ว แล้วก็มาจับให้นิ้วเนี่ย มันหยิบกล่องคว้ากล่องนะครับ ก็โรเตทลงไปครับ มับ คว้าหรือยัง คว้าแล้วนะครับ สามนิ้วนี้ด้วย หมึบอย่างนี้ โอเค นิ้วโป้ง นิ้วโป้งนี้ก็กางออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมานิดนึง สองข้อนี้ก็คว้าลงไปหมึบ โอเค อ่ะลองดู ชิบ มับ โอเค ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ช่างมัน โอเค เสร็จแล้วเราก็ทำให้มันจับกล่องนะครับ วิธีทำก็กดที่มือนะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ set planted key นะครับ เสร็จแล้วเราก็กด ตรงนี้นะครับ ลูกศรเนี่ย select ไอ เค object เนี่ย เสร็จแล้วเลือกกล่องปึ๊บ แล้วเมื่อขึ้นมาแต่แนวแนวอะไรไม่รู้นะครับ ก็อ่านไปนะครับ อยากอ่านอยากแปลก็แล้วแต่ แต่ว่ากด yes ไปนะครับ คือว่ามันจะถามว่าถ้าเรากดเนี่ย ไอ้เฟรมที่แล้ว เอ่อ เฟรมที่เรากดไว้เนี่ย มันจะยกเลิกนะอะไรเงี้ย แล้วก็กดเซตอีกรอบไม่เป็นไร จึกไปนะครับ ทีนี้กล่องมันก็จะ เอ่อ มือมันก็จะตามกล่องแล้วนี่นะครับ ตามไปเย่ไปไหนไปด้วยนะครับ โอเค พอถึงเฟรมนี้เนี่ยเลยให้กล่องมันอยู่กับที่ก่อนนะครับ ก็เซตไปนะครับ แล้วเราให้มันยกขึ้นมาสักประมาณเฟรมที่ สี่สิบห้า อ่ะยกกล่องขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ยกกล่องขึ้นมาประมาณนี้ แล้วก็พอเสร็จปุ๊บแล้วก็ทำไงครับ จะให้มันปล่อยใช่ไหมครับ มาถึงตรงนี้เนี่ยมือกลับไปที่มือด้วยนะครับ แล้วไปเซตก่อนอ่ะ set plant key นะครับ แล้วพอกดไปข้ามไปอันนึงนะ เป็นจาก สี่สิบห้า เนี่ย กดไปเป็น สี่สิบหก สมมุตินะครับ เพิ่มไปเฟรมหนึ่งแล้วก็กด set free อ่า พอฟรีปุ๊บเนี่ย กล่องเนี่ย จากที่ขึ้นลอยขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ปล่อยลงโต๊ะไปอ่ะ ตับประมาณนี้อ่ะมันอาจจะลงโต๊ะ มันก็หล่นลงมา ตึบ อย่างนี้ครับ หล่นมาตับ โอเคเรียบร้อย ก็ลองดู ลอง play ดูครับ หยิบมับปล่อย ตับ โอเค สวยงามนะครับ อาจจะช้าไปหน่อย ตกสักประมาณนี้นะครับ ทีนี้นิ้วก็มาปล่อยด้วย สักประมาณนี้ อ่า นิ้วเนี่ย อย่าลืมปล่อยให้มันด้วยนะครับ ไม่งั้นดูไม่สมจริงครับ ปล่อย นิ้วโป้งกับนิ้วปลายนิ้วโป้งก็ปล่อยด้วย มึบอย่างนี้ มือก็ยกขึ้นนิดนึง อะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ลองดู play หยิบ ยก ปล่อย อ่า กล่องเนี่ย อยากให้ธรรมชาติก็มีกระตุกกระตึกนิดนึงนะครับ ตรงนี้พอตกปุ๊บ แล้วก็เซตไว้นะครับ แล้วก็ไปสักสองอัน มีกระดกอย่างนี้ ตึก แล้วก็กลับมา อย่างนี้ ลองดู ตึบ แปลก เออ นะครับ เออ นิดเดียวพอ แค่นี้ อ่า โอเค ช่างมัน ไอ้ตรงกล่องนี้ไม่ใช่ประเด็นครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ วิธีการหยิบปล่อยของ ก็กะว่าจะพักเรื่อง Biped ไปก่อนนะครับ คลิปหน้าอาจจะไม่ใช่เรื่อง Biped แล้ว ก็ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ